โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่าง อี เอ็กซ์ ที่ สิบ นะครับ การยุบมุมตรีโกณเนาะคลิปที่แล้วพี่สอนเรื่องการยุบมุมว่ามีสาม step ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำให้ดูว่าแต่ละ step เนี่ยมันเริ่มยังไงอะไรยังไงนะครับมาดูที่อันแรกก่อนเลยนะ อันนี้พี่ขอวาดตารางอันนี้ไว้หมดแล้วนะ เดี๋ยวน้องค่อยๆวาดตามพี่ก็ได้นะครับไอ้วาดแกนตรงนี้ไปก็พอนะครับ ขั้นแรกสมมุติพี่จะหาตัวนี้ใช่ไหมน้องอาจจะงงว่าทำไมไม่มีคำสั่งให้ทำอะไร คือโจทย์คือให้ยุบมุมนะครับโอเคนะก็คือขั้นแรกเนี่ยดู quadrant ก่อนเลยนะครับ quadrant คือดูว่าทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดนี่เลยนะ quadrant อะไรนะครับดูว่าทั้งหมดทั้งก้อนนี้เลยเนี่ยอยู่ quadrant อะไรตัวอย่างเช่นง่ายมาก เราจะดูที่เป็นตัวเลขก่อน สามร้อยหกสิบนะว่าสามร้อยหกสิบเนี่ยอยู่ตรงไหน คำตอบคืออยู่นี้ถูกป่ะสามร้อยหกสิบเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้คือตำแหน่งของศูนย์องศาแล้วก็สามร้อยหกสิบองศาทันไหม มันคือตำแหน่งเดียวกันถูกป่ะเพราะว่าวนมารอบวงกลมแล้วถูกป่ะศูนย์เริ่มนี้ฮะศูนย์แล้วไปเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยหกสิบมันคือกลับมาที่เดิมเนาะแสดงว่าสามร้อยหกสิบเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ ยังไม่พอการที่บวกเข้าไปอีกเพิ่มไปอีกเซตาเนี่ยอย่าลืมนะบวกคือต้องทำทวนเข็มหรือตามเข็มจำได้ไหมในคลิปแรกเลยที่พี่สอนถ้ามุมเป็นบวกวัดเขาเรียกอะไร ทวนเข็มโอเคป่ะทวนเข็มก็คือวัดงี้เนาะเพราะฉะนั้นปุ๊บอย่างนี้อย่างนี้เราจะถือว่าเซตาเป็นมุมเล็กๆเสมอนะจะเป็นจะเป็นมุมเล็กๆแสดงว่าตรงเนี้ยอยู่ quadrant หนึ่ง ทันป่ะแสดงทั้งหมดเนี่ยสามร้อยหกสิบบวกเซตาเนี่ย quadrant หนึ่ง step ที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอเคไหม step ที่หนึ่งอ่ะเราเขียนว่า quadrant หนึ่งนี่ step ที่หนึ่ง step ที่สองอ่ะเขียนเลขหนึ่งก่อน step ที่สองคืออะไร step ที่สองคือดูเครื่องหมายบวกลบจากโจทย์หมายถึงว่า เดิมทีโจทย์เป็นไซน์ใช่ไหมไซน์แล้ว quadrant หนึ่งน้องว่า quadrant หนึ่งไซน์เป็นใครบวกหรือลบ ไซน์เป็นบวกถูกป่ะเพราะอะไรเพราะ quadrant หนึ่งมันสบายใจมาก quadrant หนึ่งคือทุกอย่างเป็นบวกหมดเลยใช่ไหมเนาะไซน์ก็เลยเป็นบวกนะครับก็เลยใส่เครื่องหมายบวกไปก่อน พออันที่สามคือคำว่าแกน x ได้ฟังก์ชันเดิมแปลว่าอย่างนี้เนาะแปลว่าถ้าดั้งเดิมเป็นไซน์ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นไซน์เหมือนเดิมแล้วก็เป็นเซตาเสร็จเรียบร้อยแล้วจบนะครับอันนี้ ได้อันเดิม step สามเพราะว่าแกน x นะครับ คำว่าได้อันเดิมหมายถึงว่าอันเดิมคือเราจะเอาแค่ที่เป็นเป็นมุมเนาะถ้าเซตาเป็นเซตาเราจะไม่เอาตัวเลขแบบหนึ่งร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบไม่เอาโอเคไหมประมาณนี้พี่เชื่อว่าหลายคนถ้าเรียนพี่ครั้งแรก จบข้อนี้อาจจะงงๆนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูตัวอย่างอีกเยอะๆน้องจะเข้าใจแบบเข้าใจแจ่มแจ้งเลยนะมันต้องอาศัยตัวอย่างให้เยอะไม่ใช่การอ่านซ้ำวิธีทำเยอะๆไม่เกี่ยวเอ้ยอ่านซ้ำเนื้อหาไม่เกี่ยวต้องเจอโจทย์เยอะๆนะครับตัวอย่างเช่นอ่ะข้อนี้มาดูข้อนี้กัน หนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาขั้นแรกน้องดูตัวเลขก่อนถูกป่ะตัวเลขคือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่ไหนน้อง หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นี้ทันไหม เพราะว่ามันมันปื๊บตรงนี้เนาะตรงนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบโอเคป่ะแล้วเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมเครื่องหมายลบน้องเป็นไง เครื่องหมายลบเนี่ยต้องวัด ตามเข็มคือวัดอย่างเงี้ยปึ๊บอย่างงี้ไปตามเข็มนั่นแสดงว่า ไอ้มุมข้อเนี้ยตามเข็มมันต้องวัดถอยหลังออกมาถูกป่ะตรงเนี้ย quadrant เท่าไหร่น้องข้อนี้ quadrant สองหรือพูดง่ายๆว่าหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาเนี่ยมันคือ quadrant สอง น้องจะได้รู้แล้วอ๋อ step แรกนะที่บอกว่าหาหาเนี้ยคือ quadrant สองถูกป่ะ step แรกคือดู quadrant quadrant สองส่วน step ที่สองเนี่ยนะ step ที่สองคือ step ที่สองคือเอ่อต้องบอกว่า ดูว่าเป็นบวกหรือลบถูกไหมเราก็ไปดูก่อนการที่ดูเป็นบวกหรือลบเนี่ยดูก่อนว่าเป็นใครเดิมทีเป็นไซน์ใช่ไหมดูไซน์นะ quadrant สองเนี่ยไซน์เป็นใคร ไซน์เป็นบวกถูกป่ะ quadrant สองไซน์เป็นบวกนั่นแสดงว่า อันเนี้ยใส่เครื่องหมายบวก ย้ำนะ คือ step ที่สองเนี่ยดูเครื่องหมายแล้วก็จากโจทย์ด้วยจะมีสองอันเนาะในที่นี้ก็คือว่าเครื่องหมายก็คือว่าไอ้โทษดูโทษทีดูดูไซน์ตัวเนี้ยดูดั้งเดิมกับดู quadrant พูดผิดนะดู quadrant นะครับ ปึ๊บอันที่สามเนี่ยเนื่องจากข้อนี้เป็นยุบแกน x เนาะแกน x เพราะนั้นก็คงเดิม แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเดิมเป็นไซน์คำตอบก็ได้เป็นไซน์เซตาเหมือนเดิม โอเคปะประมาณนี้นะอาจจะมีหลายคนที่ยังงงๆอยู่นิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้เป็นแค่สองตัวอย่างตอนต้องดูประมาณสัก ทั้งหมดเนี่ยถ้าน้องจบ อี เอ็กซ์ สิบ พี่ว่าน้องน่าจะเคลียร์ประมาณนึงเลยนะครับถ้าไม่เคลียร์ไม่เป็นไรมีมี อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ต่ออันนี้คือเอาให้มันได้ตรงนี้ถ้าได้ปุ๊บบทตรีโกณน้องจะง่ายมากที่สุดในโลกนี้เลยนะครับอ่ะมาดูต่อ สมมติว่าไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบบวกเซตาบ้างอันนี้บ้างอ่ะขั้นแรกดูที่เป็นตัวเลขก่อนใช่ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบก่อนอยู่ไหนหนึ่งร้อยแปดสิบเรารู้แล้วว่าหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่ตรงนี้ถูกไหม นี่คือหนึ่งร้อยแปดสิบ เห็นไหม บวกเซตาทีนี้ใจเย็นนะใจเย็นนะบวกเซตานะบวกคือต้องเป็นไง ต้องเหมือนกับข้อนี้ใช่ไหมคือทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมบวก อันนี้คือทวนเข็มนะครับทวนเข็มเขียนว่าทวนแล้วกันเขียนทวน ส่วนนี้เขียนว่าตามเข็ม เนาะอ่ะโอเคทวนเข็มนั่นแสดงว่าทวนเข็มคือมันวัดลงไปอย่างนี้นะนั่นแสดงว่าน้องข้อนี้ quadrant เท่าไหร่ quadrant สามถูกป่ะเพราะมันวัดลงไปอีกถูกไหมการที่บวกมุมวัดลงไปอีก quadrant สาม น้องจะรู้แล้วอ๋อไอ้ข้อนี้เนี่ยนะข้อนี้เนี่ย step ที่หนึ่งเนี่ย มันอยู่มุมเนี้ยมันอยู่ quadrant สามนะครับ quadrant สามนี่ไม่ใช่ว่าเซตาอยู่ quadrant สามนะ quadrant สามคือทั้งก้อนนี้เลยโอเคป่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบวกเซตาอยู่ quadrant สามนะครับ step ที่สองน้องมาดูก่อนว่าอันนี้โชคดีที่มันเป็นไซน์ใช่ไหมไซน์แต่ว่า quadrant สามไซน์เป็นใคร quadrant สามไซน์เป็นมาดูที่นิดนึง quadrant สามเนี่ยมีแค่ tan ที่เป็นบวกกับ cot แสดงว่าไซน์เป็นใคร ไซน์เป็นลบนั่นเองโอเคไหมเนี่ยเราจะต้องต้องเริ่มเริ่มเห็นแล้วอ๋อนี่เป็นลบนะ แล้วสุดท้าย step ที่สามคือเนื่องจากข้อนี้ ไม่ได้ข้อนี้ทั้ง อี เอ็กซ์ สิบ ทุกข้อเลยเนี่ยเป็นการยุบแกน x โอเคไหมเพราะฉะนั้นมุมมันจะเป็นคงเดิมเอ้ยไม่ใช่มุมค่าตรีโกณเป็นค่าคงเดิมแสดงว่าเดิมเป็นไซน์ยุบมาก็ต้องได้ไซน์ใหม่ ได้ไซน์ใหม่ แต่ว่าต้องใส่ติดลบนิดนึงเพราะ quadrant สามไซน์เป็นลบเพราะฉะนั้น ไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบบวกเซตาเนี่ยยุบแล้วจะได้ลบไซน์เซตาประมาณนี้นี่คือคำตอบเราจะตอบกันแบบนี้นะครับอ่ะมาดูต่อ อันนี้ถ้าเป็นไซน์เหมือนเดิมไอ้ไม่ใช่เหมือนเดิมถ้าเราดูมุมอันนี้ก่อน สามร้อยหกสิบถูกป่ะ สามร้อยหกสิบนะคือ อยู่ตรงไหนนะครับมันอยู่นี้เห็นป่ะอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรเพราะเรารู้แล้วมันคือตรงนี้นะศูนย์กับศูนย์กับสามร้อยหกสิบมันคืออันเดียวกันคือจุดเริ่มต้นเหมือนกันถูกป่ะ สามร้อยหกสิบอย่างนี้นะ ปึ๊บพอเป็นอย่างนี้ปึ๊บอย่าลืมอันนี้เป็นลบเซตาแล้วถูกป่ะลบเซตา ต้องวัดตามเข็มถูกไหมตามเข็มนั่นแสดงว่า มันต้องวัดลงไปนั่นเองเพราะมันตามเข็มเห็นป่ะปึ๊บอย่างนี้เลย โอเคไหม อันเนี้ยอยู่ quadrant ไหนสี่ถูกป่ะ quadrant สี่แสดงว่า step ที่หนึ่งเรารู้แล้วอยู่ quadrant สี่นะครับ quadrant สี่คือทั้งก้อนเนี้ยอยู่ quadrant สี่ แล้วก็ step ที่สองคือเรามาดูกันว่าเป็นเป็นบวกหรือเป็นลบโดยการที่ อันนี้เป็น sin quadrant สี่เป็นยังไงบ้างเรามาจับคู่จับคู่ซิ sin quadrant สี่มาดูกัน quadrant สี่เนี่ยใครเป็นบวก quadrant สี่ cos เป็นบวกอย่างเดียวถูกป่ะแสดงว่า sin เป็นลบนั่นแสดงว่าข้อเนี้ย ใส่ลบปุ๊บอย่างนี้น้องใส่ลบตัวนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะครับลบปุ๊บอ่าแล้วก็ step สามคือเหมือนเดิมนะครับ step สามคือเหมือนเดิม ก็คือเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับโอเคก็จะเป็นลบลบ sin เซตานั่นเองเนี่ยตอบเสร็จเรียบร้อยเลยแสดงว่าคำตอบของแต่ละข้อจะเป็นอย่างนี้ตอบว่า sin สามร้อยสิบบวกเซตาได้ sin เซตา sin หนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาได้ sin เซตาเหมือนกัน ถ้า quadrant สามก็ลบ sin quadrant สี่ก็ลบ sin ไม่ต้องจำโอเคไหมอันนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องจำนะ ไม่ต้องจำเพราะว่าเราเรานั่งยุบมุมในห้องสอบได้เลยนะครับคือคือเดี๋ยวจำแล้วปวดหัวจำมันต้องจำกี่สูตรไปเนี่ยเป็นยี่สิบสูตรไม่จำเป็นโอเคไหมยุบมุมอันนี้หลักการเนี้ยจำให้แม่นอันนี้จะคือจำไปก่อนจำแค่นี้พอ แต่อันนี้ไม่ต้องจำโอเคนะเพราะว่ามันยุบมุมได้อยู่แล้วนะครับหรือใครที่ทำจนจำได้แล้วนะอีกเรื่องหนึ่งเนาะแบบพี่ทำจนเยอะจนจำได้ก็อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะมาดู cos กันต่อจะจะจะ sin cos หรือ tan ไม่เป็นไรเลยหลักการเดียวกันหมดเลยนะครับคือเริ่มมาเราดูตัวเลขก่อนสามหกศูนย์อยู่ไหน สามหกศูนย์ก็อยู่นี่ใช่ไหม บวกไปเซตาเนี่ยบางคนเริ่มจำได้แล้วว่าเริ่มจับหลักได้บวกเซตาคือทวนเข็มถูกไหม บวกก็คือทวนเข็มนะครับก็แสดงว่าเนี้ย ปุ๊บขึ้นไปอย่างงี้แสดงว่าเป็น quadrant หนึ่งเห็นปะ quadrant หนึ่งปุ๊บอ่ะเรารู้แล้วเป็น quadrant หนึ่งนะครับ cos เอ้ย quadrant สี่เลยเหรอ quadrant หนึ่งนะครับ quadrant หนึ่งนะแล้วพอเรารู้อันที่สองคือเป็น cos น้อง cos เกิดอะไรขึ้น cos แล้วก็ quadrant หนึ่ง เราจะดูเครื่องหมายโชคดีที่ quadrant หนึ่งมันทำไม ทุกคนเป็นบวกหมดเลยก็ใส่เครื่องหมายบวกไปนะครับ ส่วนอันที่สามคือ มันยุบแกน x คงเดิมอยู่แล้วนะคือทั้งหน้านี้คงเดิมหมดเลยนะ ถ้าการจะไม่คงเดิมเดี๋ยวเจอหัวข้อที่ หนึ่งจุดสี่ จะเข้าใจมากขึ้นอันนี้เราเขียนคงเดิมไปก่อน นั่นแสดงว่ามันก็กลายเป็น บวก cos เซตาเหมือนเดิมถูกป่ะเพราะว่า บวกก็คือบวกตรงนี้โอเคบางบางข้อพี่อาจจะไม่ใส่บวกเพราะถือว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ สรุปคือ quadrant หนึ่งอันนี้เหมือนกันนะครับอันเนี้ยปุ๊บก็หนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาอันนี้เดี๋ยวเหมือนเดิมนะหนึ่งร้อยแปดสิบตัวเลขอยู่ไหนหนึ่งร้อยแปดสิบคือตรงนี้ดูตัวเลขก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นี้ถูกไหม ลบเซตาเนี่ยอย่างที่บอกมันจะตรงมันจะเริ่มเหมือนกันแหละถ้าน้องดูดีหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาเนี่ยมันก็คือรูปนี้นั่นเอง พูดง่ายๆว่าหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาเนี่ยคือ quadrant สองจะเป็น sin cos หรือ tan ไม่รู้แหละแต่ถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาเนี่ย มันจะเป็น quadrant สองเห็นไหมโอเคนะครับเพราะงั้นอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นี่นะ แล้วถ้ามันเป็นมุมลบใช่ไหมมุมลบคือตามเข็มนะครับ ตามเข็มเดี๋ยวเผื่อใครงงว่าคำว่าตามเข็มคืออย่างนี้นะโอเคป่ะตามเข็ม นะเพราะงั้นเนี่ยแสดงว่ามันต้องวัดขึ้นไปปุ๊บอย่างนี้อ่าอย่างนี้แค่นี้พอ โอเคไหมตามเข็มอย่างนี้นะครับ บางคนที่ฟังมาถึงนี้อาจจะแบบเฮ้ยพี่เรารู้ได้ไงว่าเซตามันเป็นมุมเล็กๆล่ะสมมติอย่างเงี้ยนะสมมติอ่าโอเคพี่รู้ว่าตรงนี้ร้อยแปดสิบใช่แต่ว่าตามเข็มเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอพี่ ใช่ไหมคือมันตามเข็มขึ้นไปแล้วไม่รู้มันจะไปอยู่ตรงไหนหรือว่าอาจจะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้หรือเปล่าพี่คือมันตามเข็มไปอ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่เคยสงสัยตอนพี่อยู่ม .ห้า นะแต่ว่าคือข้อกำหนดมันคือเราจะมองว่าเซตาเป็นมุมเล็กๆเสมอคือจะไม่มีทางหมุนไปเกินแบบ quadrant เลยถัดไปอ่ะจะเป็นอย่างนี้เสมอเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะ อันนี้ quadrant สองนะครับ quadrant สองเนี่ยมาดูกัน quadrant สองเนาะ quadrant สองค่า cos เป็นอะไรเนาะมาดู quadrant สองค่า cos เป็น ลบถูกไหมเพราะอะไร เพราะว่า quadrant สองถ้าน้องไปดูดีๆนะ quadrant สองมีแค่ไซน์กับ cosec ที่เป็นบวกแสดงว่าที่เหลือเป็นลบหมดเลยเนาะก็เลยเป็นลบนะครับ เนาะเป็นลบนะส่วนอันนี้อันนี้ก็คือคงเดิมนะครับคงเดิมนะอันนี้ก็ต้องกลายเป็นลบ cos เซตานั่นเองนะครับลบ cos เซตาพี่อาจจะเขียนเละนิดนึงนะแต่ว่าค่อยๆค่อยๆแกะเอาเชื่อว่าไม่ไม่เกินความสามารถในการแกะของน้องนะครับเนาะ คือถ้าอันนี้เป็น cos อันออกมาก็ต้องเป็น cos อย่างเงี้ยเนาะคือคำว่าคงเดิมเป็นแบบนี้คือคงฟังก์ชันเดิมไว้เนาะอ่ะมาต่อครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบวกเซตานี้อันนี้ quadrant เท่าไหร่ เรารู้แล้วว่านี้คือ quadrant ที่ที่สามนั่นแสดงว่ารูป cos หนึ่งร้อยแปดสิบบวกเซตาเนี่ยพี่ก็ขอรัดไปเลยเนาะว่ามันคือ quadrant ที่สามเพราะอะไร เพราะหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นี่ใช่ไหม แล้วบวกไปเซตาเขาก็บวกเซตาเนี่ยคือมันวัดลงมาเพราะว่ามันทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหม quadrant ที่สาม เนาะเรียบร้อย ก็อันนี้เพราะอันนี้ quadrant ที่สามนะครับแล้วก็ step ที่สองคือ quadrant สาม cos เป็นใครบวกหรือลบ quadrant สาม cos เป็นลบเพราะอะไร เพราะว่า quadrant สามมีแค่ tan ที่เป็นบวกถูกไหม tan ที่เป็นบวกแสดงว่า quadrant สามเนี่ย cos เป็นลบนะครับก็ใส่ลบเข้าไป เห็นปะแล้วก็ step ที่สามคือคงเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นแกน x เนาะแสดงว่าข้อนี้คำตอบคือตอบลบ cos เซตานั่นเองลบ cos เซตาเนาะนี่พี่จะเริ่มไปเร็วแล้วนะเพราะว่ามันคือหลักการเดิมหมดเลยเห็นไหม และสุดท้ายครับสำหรับ cos สามหกศูนย์ลบเซตาสามหกศูนย์อยู่ไหนนะครับสามหกศูนย์อยู่นี่ใช่ไหมสามหกศูนย์กับศูนย์องศามันคือที่เดียวกันแต่ว่าถ้ามุมติดลบแสดงว่าต้องต้องวัดลงไปข้างล่างถูกไหมวัดตามเข็มคือวัดลงไปข้างล่างนี้แสดงว่าเป็น quadrant ที่สี่ ก็แสดงว่าอ๋อ step ที่หนึ่งเรารู้ละ quadrant สี่นะไอ้สามหกศูนย์ลบเซตา quadrant ที่สี่ และ quadrant ที่สี่ cos เป็นใคร quadrant ที่สี่ cos เป็น บวกนั่นเองถูกไหม สุดท้ายคงเดิม นั่นแสดงว่ายุบมุมได้เป็นบวก cos เซตาทันปะอย่างนี้เลยหรือว่าได้เป็น cos เซตานั่นแหละจบสำหรับ cos นะครับประมาณนี้นะสุดท้ายครับสุดท้ายเป็น tan นะ tan บ้าง อันนี้เราก็ทำอันนี้เราเริ่มทำจนรู้แล้วนะถูกปะเพราะอะไรเพราะว่าสามหกศูนย์บวกเซตาเนี่ย quadrant หนึ่งเสมอเลยถูกปะสามหกศูนย์บวกเซตา เพราะฉะนั้นก็ tan เนี่ยพี่ขอเขียนเป็น quadrant หนึ่งเลยนะขอขอไปเร็วเลยแล้วกันนะครับตรงเนี้ยเรียกว่าเป็น quadrant หนึ่งเลยนะถ้าใครงงลองไปดูย้อนไอ้กอไปกลับไปย้อนตอนที่พี่สอนไซน์กับ cos นะหรืออ่ะเดี๋ยวพี่พูดเร็วๆก็ได้สามหกศูนย์อยู่นี่ใช่ไหม แล้วเขาบวกเซตาเนี่ยเซตาเป็นบวกคือมันต้องบวกคือทวนเข็มคือบวกขึ้นไปปุ๊บอย่างนี้นั่นแสดงว่าตรงเนี้ยเป็นแบบนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะเราจะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยเริ่มมามัน quadrant ที่หนึ่งแล้วก็ quadrant ที่หนึ่งเนี่ย quadrant ที่หนึ่ง tan เป็นบวกอยู่แล้วถูกไหมทุกตัวเป็นบวกก็เป็นบวกแล้วก็คงเดิมนั่นแสดงว่าตรงเนี้ย ก็ได้เป็น tan เซตาเลยนะครับ จบเลยนะ อ่ะอีกสามข้อสุดท้ายง่ายๆหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่ไหนหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นี่ใช่ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบปุ๊บอยู่นี่แต่ลืมลบเซตาต้องวัดตามเข็มคือต้องวัดถอยหลังกลับไป นี่นี่คือลบเซตาปุ๊บอย่างนี้เลยต้องเป็น quadrant ที่สอง แสดงว่าอยู่ quadrant สองนะครับแล้วก็ quadrant สองเนี่ยน้องๆไปดู tan เป็นใคร tan เป็นลบถูกไหมอ่า tan เป็นลบแล้วก็อันที่สามคือคงเดิม นั่นแสดงว่าที่ quadrant สอง tan เป็นลบเพราะอะไรเรามาเหลือบดูนิดนึงเผื่อใครยังลืมตรงนี้อยู่ all sin tan cos quadrant สองมีแค่ sin ที่เป็นบวกแสดงว่ามีแค่ sin cosec ที่เป็นบวกแสดงว่า cos tan cot sec อะไรเป็นลบหมดเลยเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นก็เลยกลายเป็นลบ tan เซตานั่นเองลบ tan เซตานะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบบวกเซตาอยู่ไหนหนึ่งร้อยแปดสิบก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม บวกเซตาคือบวกไปเซตาบวกไปนิดนึงปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ quadrant ที่สามเนาะ ก็เรารู้แล้วเป็น quadrant ที่สามนะครับแล้วก็อันที่สองคือ quadrant สามเนี่ยถ้าน้องลองไปดู tan เป็นบวกถ้าน้องลองไปดูนะแล้วอันที่สามคือคงเดิมนะครับ มันก็กลายเป็นบวก tan เซตานั่นเองนะครับหรือได้เป็น tan เซตาเหมือนเดิมพูดง่ายๆปุ๊บอย่างนี้ และสุดท้ายนะครับของ ex ที่สิบนะครับ ex สิบก็ สามร้อยหกสิบลบเซตาคือตรงไหนเอ่ยสามร้อยหกสิบอยู่ตรงนี้ถูกไหมสามร้อยหกสิบอยู่นี่ ลบเซตาน้องลบเซตาน้องต้องวัด ตามเข็มเพราะลบคือตามเข็มนั่นแสดงว่าต้องวัดลงไปตามเข็มปุ๊บก็ quadrant ที่สี่โอเคไหมเรียบร้อยมันก็คือ quadrant ที่สี่ quadrant สี่ถ้าน้องลองไปดูนะ tan จะเป็นลบโอเคป่ะพอ quadrant สี่เนี่ย น้องลองเหลือบไปดูมันจะมีแค่ cos ที่เป็นบวกแสดงว่า tan เป็นลบนะครับอ่ะสุดท้ายอันที่สามคือเดิมแสดงว่าคำตอบคือตอบลบ tan เซตานั่นเองโอเคป่ะลบ tan เซตาก็ฝากไว้เท่านี้นะสำหรับตัวอย่างที่สิบเนาะก็คือจะยุบมุมพวกนี้ได้ก็จบแล้วอย่างที่บอกพวกนี้ไม่ต้องจำนะคือน้องใช้หลักการเนี้ยทำที่สาม step ที่พี่บอกเนี่ยแป๊บเดียวจบนะครับเนาะก็คืออันนี้จะจะบอกว่าเป็นการยุบมุมแกน x คือน้องสังเกตเห็นว่าทุกมุมที่พี่วัดวัดจากแกนสีเหลืองตรงแนวนอนนี้หมดเลยถูกป่ะวัดจากแกนแนวนอนแล้ววัดขึ้นหรือลงแต่จากแกนแนวนอนนี่คือการวัดในแกน x ซึ่งแก่นของการวัดแกน x คือฟังก์ชันคงเดิม เดิมเป็นไซน์ออกมาก็เป็นไซน์เนาะแต่ถ้าแกน y เนี่ยเดิมเป็นไซน์ออกมาจะเป็น cos มันจะมี co-function เดี๋ยวว่ากันนะสำหรับคลิปนี้ก็ ex สิบประมาณนี้ยังเหลือ cosec sec cot ใน ex สิบเอ็ด เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปหน้าน้องลองฝึกทำมาก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเฉลยดูเฉลยคลิปหน้าพร้อมกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับโอเค